ครับ นี่เรา UNBOX RA sungod Edition ครับ อันนี้ตัว Kickstarter ปีนี้นะครับ ตัวใหม่อันนี้จะมาพร้อม Expansion ครับ นี่ Include มาด้วยนะครับ RA Edition นะ sungod Edition นะครับ หนักมากนะครับเนี่ย ดูดีกว่า หนักเท่าไหร่ โอ้สองโลครึ่งฮะ หนักมาก ละแกะกันเลยดีกว่า นี่เราก็ค่อยแกะนะฮะ ของแพง เกมขึ้นหิ้งนะเกมนี้ วางไว้บนหิ้งฮะ ไม่ต้องเอาลงมาเล่น แฟบ หอมหอม ของผม แบบไม่บุบนะ ราตัวนี้ให้ดูฮะ Made in China ปีสองพันยี่สิบห้าครับ ล่าสุด ดูข้างในดีกว่าโอ้หนักเหนื่อย ปึ๊บ โอ้เนียนๆฮะ นี่ก็บอกวิธีการเล่น Trader Expansion ฮะ มีคู่มือสวยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คู่มือ ถุงผ้า ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ อันนี้เก็บ อืม เป็นตัว Expansion นะครับ อันนี้เก็บเหรียญ เหรียญแต้มของเรานะครับ สวยเลย ได้ถุงเพิ่มครับ อันที่แตกต่างครับ จาก ตัวก่อนๆครับ อันนี้จะเป็น Acrylic version นะครับ ตัวเหรียญมันจะมีสีเนาะ ไม่เหมือนอันเวอร์ชันของผม แบบ แบบเป็นไม้นะครับ มันจะไม่มีสี แต่ว่าจะเป็นเหรียญเหล็ก อันนี้ก็จะหนักหน่อย นี่ โอเคครับ สวยครับ สีต่างกันไหมเนี่ย โอเค สีต่างกันอยู่ครับ <laughs> ไม่เหมือนเหรียญเหล็กนะฮะ ดูยาก โอเค โอเค โอ้โห สวยๆครับ เป็น Acrylic นะฮะ ให้ดูให้ดู เงาไหม เงาไหม สวยครับ สวยเลย นี่ ซื้อมาสะสมดีกว่า ไม่เล่นดีกว่าครับ ไม่เล่นเวอร์ชั่นตัวเก่าดีกว่าครับ ไม่เสียดาย อันนี้ก็เป็นไม้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ตัวโทเค็นเขา อ่า ตัวรานะครับ นั่นเหมือนเดิม นี่ก็เช่นกันตัวนับรอบนะครับ เป็นไม้ครับ นอกนั้นก็ อ่า เป็น Acrylic หมดเลยนะครับ มีถุงให้นะ อ๋อ นี่ตัว expansion ครับ โอเค อ๋อ นี่สีทองครับ อืม นี่จะเป็นไม้นะครับ เบากว่าแบบไม้เยอะนะฮะ แต่ว่าเนียนนะครับ นี่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ รวมเป็นประมูลนะครับ เหรียญสิบเหรียญหนึ่งนะครับก็มี นี่ครับ ตัวแผ่นผู้เล่นนะฮะ แล้วก็ตัวบทการ ไอตัว expansion นะครับ ห้าอัน ห้าผู้เล่นนะครับ เป็นเรือนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าอลังการนะครับ สงสัยต้องหา insert หา organizer มาใส่นะครับ เยอะมากเลย ครับ ขอบคุณครับ